ก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีแก้ เข้า Windows ไม่ได้นะครับ เปิดคอมมาแล้ว ขึ้นหน้าจอฟ้า Error เป็น code นะครับ เอ็กซ์ ซี ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับ เนาะ ก็ศูนย์ประมาณ ห้าหก ตัวได้นะครับ ครับ วิธีแก้ก็คือ นะครับ ให้เราเข้า หน้าตรงนี้ครับ Choose an Option นะครับ หรือหน้า Advanced Option นั่นเองนะครับ คือวิธีแก้เนี่ย ผมก็ทำไว้ในคลิป นะครับ มีวิธีเข้าอยู่หลักๆเลยก็จะมี สาม วิธี แต่เอาจริงๆก็วิธีเข้าอยู่ เจ็ด วิธีนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง คลิปนี้แล้วกันนะครับ คือนะครับ เปิด คอมมาเนี่ย มันจะเด้ง หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ นะ มันจะบอกว่า recovery นะครับ your พี ซี นะครับ เนี่ย code ตัวนี้จะเด้งขึ้นมา error code นะครับ C เอ่อ ศูนย์ เอ็กซ์ ซี ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับ โอเค ไม่ต้องเสียเวลาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนแก้เลยนะครับ อ่า พอเข้ามาหน้านี้เสร็จนะครับ ให้เราไปคลิกตรงนี้ครับ โอเค Troubleshoot นะครับ ตัวที่สองนั่นเองนะครับ แล้วก็ไปที่ Advanced Option นะครับ พอเลือก Advanced Option เสร็จก็ไปที่ Command นะครับ ก็โอเคนะครับ ตามทันนะครับ ก็มันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ Command นะครับ ให้เราคลิก ตรง ชื่อเลย ชื่อคอมของเรานะครับ พอคลิกเสร็จนะครับ ใครมี รหัสก็ใส่รหัส ใครไม่มีกด ไปเลยครับ ขึ้นมาหน้านี้นะครับ พอมาหน้านี้เสร็จนะครับ ให้เรา พิมพ์ code ตามผมเลยนะครับ ก็คือนะครับ เริ่มแรกก็คือจะเป็นบูทนะครับ บูทเล็กนะครับ วรรคครั้งหนึ่งแล้วก็ slash fix m เอ่อ mbr นะครับ ก็กด enter ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะตัวหนังสือไว้ด้านข้างให้นะครับ จะแปะตรงนี้นะครับ ในคลิป ก็พิมพ์ตามได้เลยนะครับ ก็โอเคเริ่มพิมพ์ต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปนะครับ ก็สังเกตดูดีๆดูดีๆนะครับ คือบางช่วงผมก็เว้นวรรคนะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กอย่างนี้นะครับ เราต้องดูนะครับละเอียดนิดนึงครับ สมมติว่าเราพิมพ์ไม่ตรงเนี่ย มันก็ไม่หายนะครับ มันก็แก้ไม่ได้นะครับ เนาะ ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ คอมเรามันมีปัญหาเราก็ต้องการแก้ ก็ใจเย็นครับ ค่อยพิมพ์ไปนะครับ ดูเครื่องหมายนะครับ backslash แล้วก็ slash นะครับ ครับมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ พอขึ้นหน้าต่างเนี่ยนะครับส่วนใครที่มัน error มันน่าจะขึ้นหนึ่งนะครับ เนาะขึ้นหนึ่งพอมันขึ้นหนึ่งปุ๊บเขาก็จะถาม อะไรนี่แหละผมจำไม่ได้เนาะ แต่ว่ามันจะถามอยู่นะครับ แล้วมันก็จะ ถามเราว่า อ่า yes or no นะครับ ก็คือเราให้ใส่ ตรงขั้นตอนนี้ก็ใส่เป็นนะครับ y ไปเลยครับ yes นั่นเองเรากด enter ครับ พอกด enter เสร็จปุ๊บนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็กด exit ได้เลยนะครับ แล้ว enter เลย จากนั้นมันก็ คือเราใส่เสร็จ มันก็จะมาหน้านี้แล้วก็กดตัวนี้ได้เลยครับ ตัวบนนะครับ ก็โอเคนะครับ คือนะครับใครกดแล้วมันก็จะโหลดเข้าหน้า Windows ให้เราเลยนะครับ นะก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ผมก็แค่บอกว่าถ้าสมมุติว่าใครเนี่ย พิมพ์ไม่ได้ก็ลองทำอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ดู code ดีๆว่าเราพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกตรงไหนไหมนะครับ ใจเย็นนิดนึงนะครับ นะ ก็ ขอให้ทุกคนทำได้นะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับผม หากทำได้หรือ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปสอนอีกนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ